ใครตื่นเช้ามาร้านนี้เลยค่ะ โกอันค่ะ เป็นร้านติ่มซำอยู่แถวอ่างศิลานะคะ มาถึงก็รับบัตรคิวนะคะ ได้คิวเขาจะพามาที่โต๊ะค่ะ วันนี้เราได้เลข สิบเจ็ด นะคะ ร้านเป็นสไตล์จีนๆค่ะ พอได้คิวเรียบร้อยแล้วก็มาเลือกเลยค่ะ อยากทานอะไรนะคะ เลือกเสร็จคิดเงินนะคะ เขาก็จะมาเสิร์ฟที่โต๊ะเลยนะคะ นึ่งแบบร้อนๆมาเลยค่ะ น่ากินทุกอย่างค่ะ เปิดเลิกกันด้วยโจ๊กเลยนะคะ โจ๊กหมูค่ะ ใส่ไข่ค่ะ ไข่เขาก็ อื้อหือ ลวกมาอย่างดีเลยนะคะ หมูนี่แบบก้อนเบ้อเร่อเลยค่ะ โจ๊กเป็นโจ๊กข้นๆนะคะ กินดีเลยค่ะ ออกกำลังกายเสร็จนะคะ มาทานอาหารเช้าที่นี่ถือว่าแบบเด็ดเลยค่ะ ติ่มซำก็หลายอย่างเลยนะคะ ที่เราเลือกมาค่ะ โอ้โห น่ากินมันซัดทุกอย่างไปเลยค่ะ ขนมปังหน้ากุ้งนี่ก็น่ากินนะคะ โอ้โห เราเลือกมาแบบหลายเข่งมากเลยค่ะ ที่นี่แบบซาลาเปานะคะ แป้งแบบดีโคตรๆเลยค่ะ แบบดีเยี่ยมเลยนะคะ อร่อยเลยค่ะ กินกันแบบเพลินๆเลยนะคะ คนเพียบเลยนะคะ ถ้าสมมติมาสายๆนี่รอคิวเป็นชั่วโมงแน่นอนค่ะ ร้านนี้เขาถือว่าดังเลยนะคะ โอ้โห สุดยอดค่ะ อันนี้อร่อยค่ะ เป็นซาลาเปาไส้ถั่วแดงนะคะ หอมๆชาเขียวดีค่ะ อื้อหือ ปาท่องโก๋ที่นี่จิ้มสังขยานี่ก็เด็ดค่ะ อยากให้มาลองค่ะ